สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ๋อถึงเวลาแล้วที่บ้านนี่ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาท่วงบัลลังก์ขึ้นแล้วเด้
เออ
งวดวันหนึ่งก็ยังจังคักแน่แท้ให้ตัวใดแน่ก็คือยังเข่าคักคะแน่แท้
ให้หกเจ็ดแปด
อืมให้หกเจ็ดแปด
เรียกรักมัน มัก
อืมโอ้ให้เลขรัก มันมากอดข้อออกบัดนี้จี
อ่า มันมากอดก้อนออก
สามตัว
โอ้แล้วแล้ววันนี้ได้จับคู่ให้ FC เบิ่งมานี่
จับมันเต้ยังหันมันมีอยู่เจ็ดหก
โอ้จะว่า FC ว่าอยู่ตามพ่อเรื่องเลยเด้อว่าซั่นเลขเพิ่นเข่าเด้อว่าซั่นอืม
ใจวุ
เลขเพิ่นเข่าคักแน่เลยเด้อพ่อเรื่องนะว่าซั่นเพิ่นท่วงบัลลังก์ขึ้นแล้วบัดนี้ว่าซั่นอืมวันนี้เฮ็ดไว้ไปล่ะพ่อเรื่อง
ฮะ
อืมเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วติ
อืม
วันนี้ก็ได้แล้ว ไปว่าเพื่อนเลขที่ป้อยนี่เป็นเลขปูคือว่าเลขคำนวณเดี๋ยวนี้
ได้เลย
นี่หกเจ็ดแปดเลขวิ่งมากันเบอร์ทุกตัว
เรียก เรียกผู้เอาเรียกมาให้
โอ้
เพิ่นว่ามึงเฮ็ดตามนี้โนดว่าซั่นเพิ่นเอาเพิ่นเอารักมันมาให้หกเจ็ดแปด
บ่ เพิ่นเอาลักมาให้หกเจ็ดแปด
อ่า
นี่ดีเอ็นเอ
อืมเอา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 ดีเอ็นเอเก้าดูเอาโชว์ดูโอ้ยเนาะสมมติว่าเป็นกระดาษ
เลขทูบกับ
A3 เนาะนี่
นี่ล่ะ
เดี๋ยวบุญทอดออกมาลูก
เอาซูมขอให้ FC เบิ่งก่อนนี่ครับผม จริงเท็จประการใดนี่กาเฮากานี่ละตามสถิติเลย
นี่ละ
อ่า ตามรายละเอียดที่โชว์ให้เบิ่งนี่เลยครับ
ปู่เพิ่นบอกว่าจั่งใดก็คันคันคันบ่ถืองวดนี้อย่ามานับถือติ
ถ้าเรียกเล่าว่าเขา นี่เรียกรักเล่านะบ่มี
อืม
โอ้คันหกเจ็ดแปดนี่บ่มี
บ่มี
อย่ามานับถือปูเลย
อย่าว่านับปูถือปูเลย
เอ่อ ปู่ภูมิกกโพธิ์นี่ติ
แม่นเพิ่นให้เรียกรักมาให้ไปเฮ็ดเอาเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อืม ไม่คักให้แน่แต่ปู
เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะบัดนี้
อืม
แต่มันก็ไปนี่นี่ก็มีตัวนี้ มันเป็นตัวกลับซะ
โอ้ปู่ตั้งเทิงก็ถือแล้วล่ะหั่น
อืม
เออ
อืม
คันแม่นเรียกวิ่งนี่
หกเจ็ดแปดมาเบิด
เขาหมด
อืม
ถึงเทั้งบนเทั้งล่าง
หกเจ็ดสี่อันนี้เห็นมัน
เออ
ก็ตัดหน้าตัดหลังกับหกเจ็ดมาเจ็ดสี่ก็ซื้อเท่านั้นนี่แหละ
เอาเลขทูบก็มีเท่านี้เด้เลขทูบ
เอาเพิ่นว่า อืม เขาฮอดเลขทูบตัวนี้
นี่นี่เด้เลขทูบ
เขาฮอดเลขทูบ เลขทูบแห้งจังบ่มันยังอยู่บ่
แห้งจางตัดซีออกนั่น
ยังตัว
อืม จูดไว้นี่
อ่ะ
โอ้ยเริ่มจูดตั้งแต่มือออกพี่บ่
บ่ละ
เมื่อออกเลขแล้วเริ่มจูดเลยบ่
หลังวันพระแหม่วังหันแหม่วังเรียกสิออกงวดวังหัน
บ่โอ้ จูดโอ้ จูดเป็นมืออยู่ FC มาเริ่มจูดตั้งแต่เลขออกแล้วเริ่มจูดรถบอกว่าซั่น
บ่แล้ว บ่ไกลมือว่าจุดนี่
บ่โอ้ที่จูดให้เป็นมือ
บ่จุด เออ
วันนี้ก็จูดให้อีกเนี่ย
บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้
อืมยังบ่เฮ็ดแต่ว่าปู่เพิ่นมาว่าจังไดบ่บัดนี้พ่อเลี้ยง
นั่น บ่ ฮะ
ปู่เพิ่นมาวางไดไปต่องวดเฮา
เพิ่นก็มาหาอยู่เพิ่นก็มันเรียกมันนั่นตัวเพิ่นให้เก็ด4 4เก็ดมันไปออกทางหน้านี่
อืม
471แม่นบ่
471เพิ่นให้ไปออกทางหน้า
เออเพิ่นให้เก็ด4 4เก็ดเรียกเพิ่นให้มา
อืมๆๆ ครับผมก็บ่เป็นหยังถือว่าโอเค เนาะงวดนี้ก็เอาใหม่ซั่นตั่วเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ตัวเลขเพิ่นได้ไปบัดนี้
ตัวเลขบ่
ครับ
ตัวเลขก็เรียกกันนักของเพิ่นได้แล้ว
บ่
เออนักคือนี่คือหกเจ็ดเออ
เพิ่นมาบอกแล้ว มีตัวใดแหน่หั้นนี่
มีหาหกเจ็ดเงิน
มี567
อ่า
อืม
ห้าหกเจ็ด
แต่ว่าหกเจ็ดแปดมันแม่นเหรอนี่หกเจ็ดแปดนี่งวดนี้บ่หนีไปไสมีอีก
เอาลงนี่อันเก่านี่
เออหกเจ็ดแปดนี่
ไปเขียนไหม
หกเจ็ดแปดเนี่ย
หกเจ็ดแปดมันออกมาแล้วหันเข่าเทั้งบนเทั้งล่างซุ่มวิ่งนี่สองเด้งนะ
ครับผม เอาเขียนเขียน เอาตัวมื้อนี้ก็สิได้ตั้งแต่เลขหลักทั้งวันเนาะ
แมน
จับจับคู่ว่ามื้อนี้
จับไว้ให้แล้ว
โอ้จับไว้แล้วบ่เออเอาเขียนเขียนเขียนหน่อยเขียน
อืม
อืมเอาถ่าสักครู่ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวถ่าเขียน
แต่แต่บ่อันบ่ทันได้จับเต็มสูตรสิบห้าตัวดิ
อืม
มันจับสิบห้าตัวให้ให้ให้
ทายทายยังไงทายเอาแต่
FC ไปตัดเอา
จอกหลอกข้อนี่มันบ่ทาไปเลยนี่
อยู่ไสละเลขวัน
สายตัวเลขมีตัวใดแน่บ่เนี่ยเอาสิ
เอาเนกนักมันอันเนกกันวิ่งเนี่ย มันห้าหกเจ็ดเนี่ยว่างวน
เลขหลักมันห้าหกเจ็ด
วิ่ง หลัก
อืม
หลักเนาะ
เด็กวิ่งเนี่ยนะ
เลขวิ่ง
อืม
เลขหลักห้าหกเจ็ด
อืม
งวดนี้อืมเลขหลัก อ่าเดี๋ยวถ่ายสักครู่เด้อพ่อพี่น้องครับผม
กาย
เอาบัด
กำลังสิ
นะ
นั่น แต่ว่าเพื่อนฝันบ่มีฝันอย่างนั้นบ่
เขียนนะบ่เรียกรัก
เขียนเอาเด้เลขหลัก
ฝันอยู่ทั้งฝัน
บ่ว่าฝันชูฟังสักวันในเพียง
บ่เขียนเอกก่อน
โอ้เขียนเลขก่อนบ่เอาห้า
เอาอั่น
หาหนึ่ง
หกเจ็ด ห้าหนึ่ง
อืม
เอา
เอา
หาสามหาสี่
ห้าสี่
หาสามหาสี่
บู๊ยตั้งแต่โดนบักตาลบ่ลนเนาะพอเรื่องปล่อยเลขบักตาลลนตุบตับตุบตับลงมาบัด
เอา
นักหกก็คือกันนะ
หกหนึ่งนี่
อืม
หกหนึ่งหกสามหกหกสี่
อืม
สักเกตก็คือกัน
คือกัน
อ่าเอาง่ายๆว่ามีเลขอยู่เก้าละเก้าอัน
เอา
เก้าหาง
อืม
หกสี่
มาต่อไปอีก
ลักเจ็ดบ่วะนี่
หลักเกต
จักลักอ๋อนี่เนาะ
ก็มีห้าหกเจ็ดเท่านั้นน่ะนักมัน
เออ เออเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่
มาออกงวดนี้ว่าเจ็ดซีน
อืมบ่ว่าแล้ว
เลขหลักมีหยังก็พอ
อืม
ห้าหกเจ็ด
เบิดไป
อืมเนาะ
เลขหลักห้าหกเจ็ดเนาะ
อืม
เนาะ
อ๋อเพราะว่าสิขีดไว้อยู่
เนาะอันบัดนี้บ่สิบ่เน้นดอกเนาะ
บ่ทันแน่นบ่ทันได้เฮ็ดสูตรเต็ม
เบิ่งซะกันเนาะ
ให้เฮ็ดเบิ่งซะก่อน
อืมตัวหนังสือนี่ว่านพยาธิตัวตืด
บ่ทันได้จับ
ภาษาอังกฤษ จักมันอิหยัง
เออ
เขียนเปลี่ยนเขียนมางอมางอม
โพดพ่อไว้ตัวหนังสือก็ได้
เก็บไปทั้งนี้หนึ่งไปนอน
เออ บ้านขี่กระติกเปีย
ปรับว่าเข้ากัน
เออ
ห้าสี่
เอาเห็นบ่บังพี่น้องเพิ่งเอาเด้อซูมให้ใกล้ๆแคบจอไว้สักก่อนอันนี้เป็นแค่ออเดอร์มันต่อไป
ออเดิร์ฟซื่อ
อ่ายังมาเป็นของแท้หมายถึงว่าของแท้ที่มีตัวเน้นตัวจับชุดให้ชัดเจน อ่า แล้วก็ที่บ่หลายหางปานนี้จ้อย
เจ็ดสามงามแต่
อืม
แบบนี้อั่นเรียกถ้าสามตัวนี่ เอาหาหาหกหนึ่งนะ
เลขสามตัวห้าหกหนึ่งเอาเขียน
อืม
ๆมาแม่สิเขียน
ตกลงที่เอาให้เตรียมหนากระดาษที่ดีบ่อยู่นี่
บ่เลขสามตัว
เหมาะ
ห้าหกหนึ่ง
อืม
อืมเอาตัวเดียวบ่
ตัวเดียวเท่านั้นเดียว
หาหกหนึ่งตัวเดียว อืมอ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับ
ติดแล้วเนาะว่าเนาะ
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
สามตัว
มันก็มีให้ซะแต่อันสูตรสิบห้าตัวบ่ทันได้
ปูมาวางไหนบ่พองมัน
คัดเอา ฝันไป
เอา
ผมถือนี่แหละคือกัน
โซ่
เอาเบิ้งอันไหนก็ได้
บาดมันออกมันออกอยู่รถเก๋งตัวเรียกแปดสอง
ฮะ เนี่ย
บู๊ยแม่นี่ลี
แปดสองหนึ่งสะนี่ละ
สามหนึ่งแปดสอง
แปดสอง
พับเนี่ยพับเนี่ยพวกเรื่องเออบ่พับก็บ่เป็นหยังหรอกเอียงกล้องมั้งพี่เอาเออนี่บ่ว่าต้องพับ มันสิบ่เห็นตัวสุดท้ายบ่เออนี่ได้ได้ได้เออเออ
เอ็น ไม่เห็นที่ไปใส่อยู่
หาเบิ่งมีฮอดเลขสามตัวว่ามามื้อนี้บ่ผิดหวังครับ คุ้มค่าแก่การรอคอยครับผมสำหรับเรื่องพุ่มกกโพการันตีปูการันตีบ่งวดนี้เศร้าเอิ้นว่าปูวะปูกับการันตีคือกัน
ห้าหก
สุอันเรียกรักนี่ ต้องมาเสียรถ
ปูว่าน่ะ
อ่า
โอ้การันตีคือเก่า
ถ้าผู้ใดหาอันเอาเอามาอีกตัวหนึงว่าเน่งๆเอามาใส่สามตัวนี่ตำโป้รถ
ตำโป๊ะเลย
ผู้ใดว่าเด็ดๆแมันบ่
แมน
ภายในหาหกเจ็ดนี่
แมน
โอ้
ห้าหกเจ็ดเก้า
บ่แน่ละอาจสิมาน้ำกันห้าหกเจ็ดซะ
เคย
เนาะ
บ่แน่นอน
ออกเด้
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เนาะ
เป็นไปได้เห็นว่างวดอันก้อนๆน่ะมันมาสามสี่ห้า
แมน
มันออกอันสี่ห้าสามเนี่ยเลขเลขรักมันมาสามสี่ห้า
อืม ช่วงนี้เขาสเตตดี
เนาะ
แม่น
เลขไอ้น้องมาดี
งวดมันหันก็เลขรักมันก็หกเจ็ดแปด
ครับผม
งวดนี้ก็ห้าหกเจ็ด
ครับผม
อืม
อ๋อ
ฟันว่างไหนบัดนี้พ่อ
ฮะ
ฟันว่างไหนคือว่าฝันแล้ว
ว่าฝันว่าอันงัวจักมาแต่ใส่เต็มตารางอือคืออยู่
ง่วง
เออ จักไปเอามาให้เต็มตารางซุ่มสีมารักกะตามาจอบเถอะดิเด้อ
เดี๋ยวมาจอบทะลักพร้อม
ว่างไว้อยากถือปืนกูว่าสัน
โอ้ เคยฝันบ่ยังสิบัดนี้
บ่
ฝันว่ามีคนเอางัวเอาควายมาให้ยังสิเคยเคยฝันบ่
เออ เต็มตารางอยู่จักทั้งหัวทั้งกล้วย
อื ม
เขาเขาเอา เขามาลักไปสองตัว
อืม
ตัวใหญ่สองตัว บัดนี้เขาเอาซุ่มน้อยมาเปลี่ยนไว้เอามาเต็มตารางอยู่
อืม
แต่เอาสองซ้ำซ้ำเขาเปลี่ยนนะบ่แม่นมัก
ครับผม อืมอืมอืม
ซ้ำเปลี่ยน เขาเอาสองไป เอาสองตัวใหญ่ไป
ครับผม
บัดนี้เอาซุ่ม
หน่อยมาก
ซุ่มน้อยมากกับว่าน้อยปานไหนเป็นพ่อเป็นแม่มันน่ะเอามาผูกไว้เต็มตารางอยู่
อืมอืมอืม
นี่เลขสองไปแล้ว
ฮะ
เลขสองไปแล้วบ่
โอ้เลขสองนี่ติ
สองนี้บ่
เออ
ผมมาลักสองตัวไป
สองจังไดบ่มีเลขสองจักอันนี่หั่น
ก็จังวะเลขสองขึ้นไปตัวเข้าไปสองตัว
อืม เขาไปติ
อืม
เขาหนีไปสอง
วันนี้ไปสอง เอาซุ่มนั้นมาเปลี่ยนไว้เต็มคอกอยู่
อืม งัวควายนี่ไล่เป็นหยังฮะนี่
เป็นสี่
เป็นสี่กันบ่
อืม
แม่น
บ่
เออก็เจ็ดสี่นี่เนี่ย
สี่สี่
ก็มีนี่นะ
โอ้โอ้ยข่อยบ่จักคำตีดอกคันแนวนี้บ่จักคำตีดอก
อันออกออกมานี่แหละเจ็ดสี่แต่เลขที่มักคือตัวนี้
อืม ห้าหกหนึ่งนี่
ห้าหกหนึ่ง
เออมันให้มันออกเทียๆนะเดี๋ยวเอาห้าหกหนึ่งปล่อยเขียนขี้ข้านปล่อย
นี่แหละมันสิเอาออกใส่กันนี่เอาหนึ่งกับ
เจ็ด
อืมผู้ซื้อก็ซื้อจนขี้ข้านซื้อหกหนึ่งบ่ออกเทีย
หนึ่งกับสามกับเจ็ดจักเอากับสี่จักมันสิเอาตัวไหนมาใส่
อืมหลักร้อยนี่คิดว่าหามาแน่
แมน
อ๋อครับ
งวดวันให้หกคนไปออกคุณเนี่ย
ครับผม
ออกหกเจ็ดเจ็ดหก
อืมเอาพยามันกับความหมายเลขเนาะความหมายอะไรก็ได้เออแต่ว่างวดนี้ก็เดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยๆว่าสิมีความเคลื่อนไหวจังไดในส่วนของตัวเลขของเรื่องก็ได้อ่า
ไปออกอยู่รถเฉยวันว่า
ครับ รถเก๋งอ่ะ ออกตรงๆเลยบ่
สามหนึ่งแปดสองเนาะ
โอ้สามหนึ่งแปดสองเลยบ่คือบอกมาเว้าให้ FC ฟังหน่อยซั่น
รถ
บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่
บ่บ่ได้ฝันนี่หลานเอาไปไว้บ้านผุนเดือนหนึงเนาะ
บ่
ฝันเห็นแต่ซาเล้งเนาะงวดเมื่อกี้ว่า
โอ้
อืม
เนาะถอดพ่วงออก
ถอดพ่วงออก
บ่ได้ฝันติเออเอาบ่เป็นหยังกันนะอ่ะก็เป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องบ่ได้หน่อยก็หลายสำหรับอ่าเลขพ่อเลี้ยงพุ่มกกโพก็ได้เอาชอบก็จัดคัดกระพานเด้อขะหน่อยเออทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้ใช้สติดีๆครับ ผมใช้วิจารณญาณในการรับชมความสิลงทุนก็ใช้สติดีๆพร้อมครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมีเป็นไปได้แล้วก็มีเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นแล้วสิการันตีไว้ล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเลขผู้เรื่องสิเข้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็ก็บ่การันตีครับเออก็ลองพิจารณาเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆ
งาน
อันนี้มันของวัดดวงเนาะจักสิว่าจังไดแมันบ่
ไปเรื่อย สำเร็จในโลกน่ะ
ครับผมเอาแต่ออกงวดนี้ก็คือสิไปหน้ามาหลังอยู่ดอกอันใดก็ได้เนาะพอเรื่องเนาะ
แม่น
เอาจังไดก็รบกวนพอเรื่องซ้ำนี้ได้บัดนี้เนาะเอาขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับผมครับ
อืม ครับอันนี้ครับ